เข้าสู่การถ่ายทอดสดนะครับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มกันต่อนะครับเดินทางมาถึงการถ่ายสดมวยคู่ที่สองแล้วนะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับนักชกจากฝ่ายแดงน้ำหนักหกสิบกิโลกรัม เดินทางมาจากประเทศอิตาลีเลยครับขอเสียงต้อนรับแดเนียล ซาโปริโต
ใช้ทั้งศอกทั้งเข่าใช้เขย่าขยมและเตะตะวัดกลับเหมือนจระเข้ใช้ถอนหางฟาดตีศัตรู รู้อย่างศิลปะที่มานะอดทนต่อสู้ฝึกกระบวนท่ามวยชั้นครูดูไม่เหมือนมวยใดๆนี่คือศิลปศาสตร์คืออำนาจของการต่อสู้ที่รุนแรงน่าชมน่าดูถ้าเป็นมวยในอันตราย
จะมาเจอกับนักชกจากประเทศไทยของเรานะครับน้ำหนักหกสิบกิโลกรัมเช่นเดียวกันนะครับ
สอนให้ลูกให้หลาน ตำนานของความยิ่งใหญ่
พ่อแม่พี่น้องครับขอเสียงปรบมือให้กับเหนือปฐพี เพชรจินดา
เราคนไทยรักแม่ไม้มวยไทย สืบและสานไว้ให้ยั่งยืนยาวนานลูกและหลานรู้ตกทอดมาไกล ไทยได้เป็นไทยแม่ไม้มวยไทย
สนุกแน่นอนนะครับสำหรับคู่ที่สองนี่มวยจากอิตาลีเจอกับนักมวยจากประเทศไทยถ้าพร้อมแล้วไปชมความมันของการถ่ายทอดสดเลยครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นการแข่งขัน มวยคู่ที่เจ็ดแต่เป็นมวยถ่ายทอดคู่ที่สองนะครับระหว่างแดเนียล ซาโปริโต ฝ่ายแดงนะชาวอิตาลีกับเหนือปฐพี เพชรจินดาฝ่ายน้ำเงินนักมวยจากประเทศไทย ครับสำหรับการแข่งขันในวันนี้นั้น กติกาก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือออกอาวุธหมัดเท้าเข่าศอกธรรมดาก็ได้ท่าละหนึ่งคะแนนไม่ว่าจะออกหนักหรือออกเบาแต่ต้องออกเข้าเป้าหมายและมีแรงส่ง นะครับ สำหรับท่ายากนะเข่าลอยอย่างเข่าลอยเนี่ยโดนใบหน้า จะได้ ห้าคะแนนถ้าโดนลำตัวได้สามคะแนน ถ้าบาทาลูกพักเข้าเต็มๆนี่ ได้ สามคะแนนแต่ถ้ากระโดดถีบหรือเรียกว่า พระรามสะกดทัพนะครับก็จะได้ห้าคะแนน นะหมุนตัวศอกกลับนะครับเข้าใบหน้า ก็จะได้ห้าคะแนนถ้าเข้าโดนลำตัวจะได้สามคะแนน นะครับนักมวย วันนี้นั้นก็กล้าออกอาวุธท่ายากนะครับสามารถแซงชนะ นักมวย ที่ออกอาวุธพื้นๆนะครับหนึ่งต่อห้า นะครับ
เราเดินทางมาถึงการถ่ายทอดสดมวยคู่ที่สองของ การแข่งขันศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มและอาจารย์ครับ
ครับตอนนี้ก็เป็นการไหว้ครูนะครับจะเห็นว่านักมวยปัจจุบันนั้น เดินวนซ้ายกันหมดเพราะว่าเนื่องจากนักมวยถนัดขวาจะเอามือขวานั้นเกาะเชือกลูดนะครับ จริงๆท่านี้นั้นในสมัยโบราณสู้กันโบราณพื้นดินนั้นไม่มีเวที นักมวยจะประนมมือและเดินวนขวาหนึ่งรอบเพื่อเป็นการเคารพครูบาอาจารย์ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว นะครับในขณะเดียวกันก็เป็นการสำรวจพื้นที่เพื่อหาทางหนีทีไล่ก่อนที่การต่อสู้จะเริ่มขึ้น นะครับปัจจุบันก็นักมวยก็เลย หันมาลูดเชือกแทนไม่รู้ความหมายก็ ปฏิบัติตามกันมาสมัยก่อนนั้น ท่าไหว้ครูแต่ละท่านักมวยจะต้องเข้าใจความหมาย ของท่ารำแต่ละท่าว่า ท่าแต่ละท่านั้นสอนอะไร นะครับทุกอริยบทของท่าไหว้ครูร่ายรำมวยไทยนั้น ล้วนเป็นท่าใช้ฆ่าคนได้ทั้งสิ้นนะครับ โดยนำท่าอาวุธ ไม้มวยมาผสมผสานมารังสรรค์ให้เป็นท่ารำ ในสมัยก่อนนั้น นะครับก่อนที่นักมวยจะสู้กันเนี่ย เขาจะมีส่งคนมาสอดแนมว่าคู่ต่อสู้นั้นฝึกอะไรเพื่อจะเตรียมรับมือ นะครับเมื่อรู้ว่ามีคนมาสอดแนมก็เลยประยุกต์นะครับรังสรรค์มาเป็นท่ารำแทนจนไม่สามารถจะ ดูออกว่าคู่ต่อสู้นั้นฝึกอะไร
ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีของเราที่ให้การสนับสนุนนะครับการถ่ายทอดสดวันนี้กับบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัดท่อเบอร์สี่ท่อน้ำไทยคุณภาพคุ้มราคา รถจักรยานยนต์ฮอนด้าครับไทยประกันชีวิตไทยประกันชีวิตติดเคียงข้างทุกชีวิต สาม เค Active Hybrid Battery ครับแบตติดรถที่ทำให้ชีวิตไม่ติดขัดทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่บริษัทอำพลฟู้ดเฟรชโปรเซสซิ่งจำกัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา การท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพระนครศรีอยุธยาขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยขอขอบคุณนะครับสมาคมสถาบันศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทยขอบคุณสมาพันธ์สมาคมมวยไทยนานาชาตินะครับ รวมไปถึงชมรมลูกหลานนายขนมต้มครับขอบคุณมวยไทยลีเจนส์ครับขอบคุณบริษัท The Agency Group จำกัดนะครับผู้ประสานงานในการถ่ายทอดสดวันนี้ครับเอาละครับมาดูคู่นี้กันหน่อยนะครับ
ครับตอนนี้ก็ยังออกอาวุธมวยไทยนะท่าพื้นๆนะครับ
ฝ่ายแดงนี่นักมวยจากอิตาลีครับแดเนียล ซาโปริโตครับ เจอกับนักมวยจากประเทศไทยเหนือปฐพีฝ่ายน้ำเงินกางเกงน้ำเงินครับเสียบเข่าซ้ายครับปฐพี เสียบขึ้นเหมือนกันครับ มาจับแยกไม่มีอะไร โอ้ยวางแข้งขวาไปสวนหมัดครับ จะออกอะไรโอ้โหฝันศอกมา เสียบเข่าซ้ายครับเหนือปฐพีอีกที
ครับจะเห็นได้ว่านักมวยเวลาปล้ำกันเนี่ยจะเอามืออุดจมูกคู่ต่อสู้นะครับเหมือนกับงูกับตุ๊กแกรัดกันนะครับ
โอ้โหจังหวะเหวี่ยงหมัดแล้วเตะการก่อนไม่ดีครับเหนือปฐพี
ครับอันนี้เรียกว่าพลิกเหลี่ยมนะครับ แต่ไม่มีคะแนนนะครับต้องออกอาวุธ
จับรัดรัดรัดแล้วเสียบเสียบได้ไหมเสียบเข่าซ้ายครับเหนือปฐพีเสียบอีกทีหนึ่ง โอ้เอาคืนเหมือนกันครับ ซาโปริโต การจับแยก เตะล่างครับซาโปริโตเอาเอาคืนเหมือนกันดูดิว่ายางใครจะแข็งกว่ากันแล้วครับ โอ้เสียบเข่าขวาครับเหนือปฐพี เดินหน้าเตะจังหวะแรกไม่โดนครับสำหรับหมดยกที่หนึ่งครับพักสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมา
วัยรุ่นเป็นยังไงกันบ้าง
เดี๋ยวต่อให้สองเสาเลย
ฮะไม่ได้การแล้วที่ พลาดไปก็แก้ไขได้ ท่อน้ำไทยท่อน้ำใจ
คุณรู้ไหม มีคนไทยป่วยเป็นมะเร็งสองแสนกว่าคนเบาหวานสามล้านห้าแสนคน โรคหัวใจขาดเลือดอีกสองแสนเจ็ดหมื่นคน แม้แต่ผม ก็เป็นโรคหัวใจ โชคดี ที่ทำประกันไว้ก่อนเป็น
ไทยประกันชีวิตประกันสุขภาพโกนอนโรงพยาบาลทั้งป่วยและอุบัติเหตุเหมาจ่ายค่ารักษาได้เป็นล้านเบี้ยเริ่มต้นแค่ปีละหมื่นนิดๆสนใจติดต่อตัวแทนหรือโทรหนึ่งหนึ่งสองสี่ไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิต
หากมีอาการแสบร้อนกลางอกจากกรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน ใช้กาวิสคอน Dual Action ไม่เพียงลดกรด แต่ยังสร้างชั้นเจลป้องกันกรดไหลย้อน กาวิสคอน Dual Action เพื่อบรรเทาสองอาการ
เข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับสำหรับศึกมวยไทยชิงแชมป์เข็มขัดนายขนมต้มนะครับนี่คือคู่ที่สองของการถ่ายทอดสดในยกที่สองดูภาพช้าครับ จังหวะนี้เตะ เช็คช่วงล่างกันหน่อยนะครับ ซาบริโตกับเหนือปฐพีโอ
ครั้บอันนี้เรียกว่ากวาดธรณีเตะกวาดสองขาถ้าขาเดียวเรียกว่าเถนกวาดลาน
ย เสียบเข่าขวา
ครับเหน็บเข่าเข่าเหน็บ
โอ้วันนี้การออกอาวุธของเหนือปฐพีเนี่ยน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วครับ ซาโบริโตเนี่ยจะต้านการความแข็งแกร่ง ได้หรือไม่ครับนักมวยจากอิตาลีวันนี้ครับ วันนี้ เหนือปฐพีจะมีของฝากไปดินแดนมักกะโรนีประเทศอิตาลีหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันครับ ย้ำกติกากันอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะครับแข่งขันกันทั้งหมดสามยกยกละสองนาที
สองนาทีพักสองนาที
พักสองนาทีใช่แล้วครับ
และแต่ละยกจะเก็บคะแนนมารวมทันที
ระหว่างผมบรรยายเกมในการนี้อาจารย์ก็จะบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของท่าทางต่างๆตามไปด้วยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจกันมากยิ่งขึ้นสำหรับแฟนๆบอลอ้าวขาอ่อนไปหน่อยนะครับซาบริโต
ครับเถนกวาดลาน
โอ้ยกนี้ซาบริโตเดินหน้าเข้าทำใส่ครับเสียบเข่า
ครับปั้มตีเนี่ยก็เรียกว่างูไล่ตุ๊กแกนะครับเหมือนงูกับตุ๊กแกรัดกันใครจะเป็นงูใครจะเป็นตุ๊กแก นะครับเข่าที่ตีกันเสียงดังตับตับก็เหมือนกับ ตุ๊กแกโดนกินตับท่านี้สามคะแนนครับ
โอ้โห
บาทานุพัก
ซาบริโตครับ
ครับต้องออกอาวุธหมัดเท้าข้อศอกธรรมดาเนี่ยถึงห้า ห้าครั้งนะครับถึงจะได้ห้าคะแนนเท่ากับ สามคะแนนนะครับ
จังหวะยกแล้วพลิกมา เสียเหลี่ยมมวยครับเหนือปฐพี ผัดกันตีเข่าเสียบเข่ายัดไส้ ตีเข่าซ้ายกรรมการจับแยก
ครับวันนี้ไม่มีอาการมวยนะครับไม่เกี่ยวนะครับ ใครออกอาวุธมากคือผู้ชนะและต้องออกแบบมีแรงส่งและถูกเป้าหมาย
โอ้เหนือปฐพีเสียบโอ้สับศอกลูกนี้ครับเอาเสียบเข่า โอ้เหลือเกินเหลือร้ายจริงๆแล้วครับ เดินเดินมาเดินมาโดนสับศอกกันเลยนะครับซาบริเตล โอ้ลำตัวได้เป็นปื้นแดงแล้วนะครับแหม เจ้าปฐพี รอจังหวะสวน เสียบเข้าขวาอีกทีครับพัดกันเสียบคนละที่เสียบไป กรรมการจับแยก โอ้ยมีเลือดออกแล้วนะครับสำหรับเหนือปฐพีโดนหมัดของ
บาทาโดนบาทาลูกพัก
เออ เสียบ คำคำแล้วตีได้ไหมไม่ได้จับแยก โอ้ยเข่าลอยครับ
เข่าลอยถ้าเข้าเนี่ยได้สามคะแนน
เอาละครับบทยกที่สองพักโฆษณาสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาครับ
ตอนที่เอเลี่ยนโผล่มาตกใจเลย
ชีวิตนี้เธอเคยกลัวอะไรบ้างปะ
กลัวเธอไง
เฮ้ยแบตหมด
คุณรู้ไหมทำไมแบตถึงหมดไว ลองนึกดูดิ
ลองยัง
สองแล้วรอบสี่ทุ่ม
ก็นี่ไง นี่อีก นี่ก็ด้วย ชัดไหมถ้าเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ไม่ได้ใช้ สาม เค Active Hybrid Charge หรือใช้ไฟหนักขนาดไหนก็หายห่วง ครั้งหน้าก็อย่าลืม สาม เค Active Hybrid Battery
หนึบแน่นติดไว
ไม่หลุด
เพราะปูนกาวอินทรีมีเทคโนโลยีอินทรีนาโนล็อกแทรกซึมเชื่อมพื้นผิวด้วยโมเลกุลเล็กจำนวนมากหนึบจริงต้องปูนกาว
กลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดกันต่อนะครับ ถือว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ออกอาวุธได้สนุกเลยครับเดินทางมาถึงยกสุดท้ายแล้วดูภาพช้าหน่อยครับโอ้ยจังหวะยกแล้วพลิก
ท่านี้เรียกว่า สุครีบถอนต้นลัง
อืมทำให้เจ้าเหนือปฐพีเสียเหลี่ยมมวยเลยครับ
นะครับเตะมาแล้วจับแล้วยกแล้วก็ หักลงนะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าทุ่มจริงๆไม่ใช่นะครับหักหักลงหัก หักเอาศีรษะทิ่มนะครับแต่ว่ามันเป็นแรงส่ง เลยดูเหมือนเหมือนเหมือนท่าทุ่ม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ายกนี้ จะแก้เกมกันอย่างไร เอาละครับสัญญาณมาแล้ว วันนี้แฟนๆหมัดมวยจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเดินทางมาชมกันในการกันอย่างอุ่นหนาฝาคลั่งเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับกอดกันเพื่อกันให้กำลังใจครับสูสีเหลือเกินมาดูกันต่อยกที่สามครับเดินหน้าเข้าใส่เปิดอาวุธเข้าแลก ตัววางแข้งขวาของเหนือปฐพี เตะตัดล่างครับ โอ้โห
ลงดานประตู
เอาเอา
ท่านี้กวาดธรณีครับชัดเจน
เอาแล้วครับ เดี๋ยวมันทีบหน้าเลยทีเดียวโอ้โห เอาแล้วครับเสียบเข้า มันมันเขี้ยวแล้วครับเหนือปฐพีบอกมันมันเขี้ยวเหลือเกิน ว้า โอ้ โอ้สับศอกครับโอ้โดนเหมือนกันครับจังหวะเต็มๆครับ
โดนพระพลายลมสิงขอน
กาปิดจ็อบเลยครับเหนือปฐพี มีวงใน ไม่มีอะไรกรรมการจับแยก เดินเข้ามาต้องระวังครับ เจ้าซาโปริโต้ครับโอ้เสียบเข่าขวากับเหนือปฐพีเสียบอีกทีครับยัดไส้เลย เดินมาเดินมามีอะไรหรือเปล่าครับอ้าวสับศอก เหนือปฐพีสับศอกครับ กัดคำ คำยันกรรมการจับแยกครับ โอ้โหเตะตัดล่างครับโอ้โดนเตะครับอ่าเหนือปฐพีเตะไปดิ
ท่านี้ป้องกันนะครับไม่โดนนะครับ
ครับ
ป้องกันกาด
เดินหน้ามาทีบก็เตะขวาต่อยหมัดเตะขวาต่อยหมัดครับเหนือปฐพี บอก อย่าเดินเข้ามาเดินเข้ามาโดนนะครับโอ้เหนือปฐพีบอกอย่างนี้ อ้าว อ้าวยังไงครับซาโบริโต้สู้ไม่สู้ครับ ซาโบริโต้เดินมาอ้าวแล้วครับหมดยกที่สามเดี๋ยวไปดูผลคะแนนตัดสินกันหน่อยครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้หน่อยได้หรือเปล่าครับ สุดยอดมากครับ โอ้ทั้งคู่เลยครับไม่ว่าจะเป็นซาโปริโตจากอิตาลีและก็รวมไปถึง เหนือปฐพีจากประเทศไทยเดี๋ยวมาดูผลคะแนนตัดสินของกรรมการอดใจรอครู่เดียวแล้วครับโอ้ยออกอาวุธได้สุดยอดจริงๆครับ ดีแหละครับแสดงให้เห็นถึงเอกลักษณ์ของแม่ไม้มวยไทยที่ อาวุธรุนแรงนะครับทั้งหมัดเท้าเข่าศอกเลยครับ และผลคะแนนของมวยคู่นี้อยู่ในมือของผมแล้วครับ คู่นี้ผู้ที่ชนะ ได้แก่ นักมวยมุมน้ำเงินเหนือปฐพีเพชรจินดาจากประเทศไทย สุดยอดมากๆครับแล้วก็ชกกันได้สมศักดิ์ศรีทั้ง มวยจากประเทศไทยเราก็มวยจากประเทศอิตาลีด้วยครับ เอาละครับผู้ชมครับช่วงนี้เราจะพักโฆษณากันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาชมมวยกันต่อในการถ่ายทอดสดคู่ที่สามครับ